สวัสดีครับ สวัสดีครับชมชาวยูทูบนะครับผม มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งคลิปนะครับผม บรรยากาศฝนตกครับฝนตก ลื่นๆครับแต่ว่าหกล้อยังมาเอาหินต่อครับ ลุ้นกันครับว่าจะ ออกบ่อได้หรือเปล่า สิบล้อผมจอดอยู่ด้านนอกแล้วครับโน่น ด้านสต็อกโน่นครับ ก็หกล้อพอเดียวเข้ามาเอาครับ แต่ว่างานที่ในบ้านนี่ลงไม่ได้แล้วครับ ถนนเขาเปื้อนแน่นอนครับลงไปเข้าไป แท็กเตอร์เนี่ยขึ้นนอกคุณด้วยนะ แท็กเตอร์อะ โอ้มันฟรีมองงานขี้ตมมาแล้ว อาจารย์นี้สต็อกตัวนั้นพร้อมต้น ครับ บอกว่าฝนไม่ตกว่างั้นครับที่เท อำเภอโพตาก ฝนไม่ตก อำเภอท่าบ่อฝนตกครับวันนี้วิ่ง ข้ามอำเภอครับวันนี้ อำเภอท่าบ่อกับอำเภอโพตากครับ แต่ว่าจังหวัดหนองคายเหมือนกันครับ อย่าปลาเข้าเพื่อนนะ เอาลูกลังครับ ไกลๆก็ได้ครับขยับตัวไม่ได้ครับ เดินไม่ดีติดตีนครับ คนเพื่อนครับคนเพื่อน นะครับจะขึ้นหรือเปล่า ให้หกล้อครับเปิดงานก่อน โลยางเก้าครับยางเก้า เดินออกไปด้วยครับ เอา โอ้ ไปครับ การเดินอยู่ครับ โอ้ เอา เดินครับ เดิน ไปครับ พาเดินไปดูทางครับ รถ 10 ล้อเข้ามาก่อน นี่แต่ก็จะวิ่งลงสต็อกครับผม ทาง แทรกเตอร์ครับ ปรับระดับน้ำครับ ปรับระดับน้ำครับ ผมเดินตามรถไม่ทันครับผม ทางครับทาง ทางเข้ามาบ่อหินนะครับ ของลูกรังครับผม นี่กำลังจะเดินไป 10 ล้อครับ เข้ามาวิ่งกันต่อครับผม จอดอยู่ด้านนอกครับ แข็งครับ แข็งไม่มีปัญหา จอดที่ลานสต็อกครับ เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว โอ้ ทางเปื้อนนี่เลย โอ้ เสียงลม เสียงลม นี่ครับ ลานสต็อกครับผม เรียบร้อยครับ ลานสต็อกนี่ เตอร์คนปูครับ ลานสต็อกครับ สต็อกไว้สามที่ครับผม สามจุด สต็อกที่บ้าน ที่วิมาน แล้วก็ที่สวน แล้วก็ที่นาครับ นี่ครับ จอดอยู่นี่ครับ คลิปนี้ก็จะเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปเล่นกันต่อพี่น้อง สวัสดีครับ